สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันในราคาเบาๆให้นะครับ เมื่อวานก็แบ่งปันบอนสีหน้าสวย ไม่ค่อยออก <laughs> สงสัยจะไม่ค่อยชอบกัน ราคาอาจจะสูงนะครับ ก็ราคาก็ตามหน้าไม้นะครับ วันนี้ก็จัดให้นะครับ ราคาเบาๆกันนะครับ แจ้งค่าส่งก่อนนะครับเนาะค่าส่งก็รับหนึ่งต้นค่าส่งสามสิบเก้าบาทนะครับแบบโอนนะครับรับสองต้นขึ้นไปส่งฟรีนะครับ ส่วนเก็บเงินปลายทางนะครับเหมือนเดิมครับรับหนึ่งต้น ขอค่าส่ง บวกอีกยี่สิบบาทนะครับเนาะรับหนึ่งต้นบวกค่าส่งยี่สิบ รับสองต้นขึ้นไป จัดส่งให้ฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางส่งแฟลชนะครับทุกคนส่วน แบบโอนนี่ส่งไปรษณีย์ไทยนะครับเนาะถึงไวดีนะครับ มาครับเรามาเริ่มกันเลยต้นที่หนึ่ง นี่ ศิลาหุ้มทองครับทุกท่าน นี่โอ้อันนี้มันแมนหัวมาปี้ลี่นี่แล้วนะ นี่ ศิลาหุ้มทองครับทุกท่านดูความดูสวยของเขา นี่ใบนี้ ใบนี้ไม่ค่อยด่างแต่ใบใหม่อันนี้ใบใหม่นะครับ นี่ใบใหม่ เปิดออกมา ด่าง ด่างเหลืองด่างเหลืองเหมือนเพชรแสนมณีเลยนะครับมีสีแดงเข้าตรงนี้นะครับมีสีแดงเข้าแล้วก็มีสีเขียวตรงขอบเนาะ นี่ครับผมศิลาหุ้มทองครับกระถางนี้ ขอในราคา อ่าเท่าไหร่ดี <laughs> เบาๆเนาะ เบาๆขอในราคาแปดสิบห้าบาทนะครับแปดสิบห้าบาท สำหรับศิลาหุ้มทองแผงนะครับกระถางนี้นะครับนี่หลอดใหม่มาแล้วนี่ไง แมนหัวกิ้งิมานี่แล้วนะครับนี่แมนหัวมาแล้วปี้ลี่แล้วนะครับเนาะ <laughs> ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ แปดสิบห้าบาทนะครับแปดสิบห้าบาทเนาะ ต่อไปครับ ต่อไปศิลาหุ้มทองอีกกระถางหนึ่ง นี่ <laughs> นี่ครับศิลาหุ้มทอง กระถางนี้นะครับดู ดูความ ความแดงความด่างของเขาแปลกเนาะทุกท่านใบนี้ ใบนี้ไม่ด่าง แต่ดูใบนี้ครับอันนี้ใบใหม่ นี่ใบใหม่ล่าสุด สีแดงเข้าแล้วนะครับเนี่ย สีแดงเข้าอันนี้เป็นสีทองนะครับสีทองสีแดงดูสิสองใบแตกต่างกันเลยนี่ให้ดูต้นเดียวกันนะ <laughs> แต่นี่เป็นใบล่าสุดนะครับอ่ะศิลาหุ้มทองกระถางที่สองเอาไปในราคาแปดสิบห้าบาทนี่ผมว่าราคาก็พอดีแล้วนะนี่ครับ ถ้า คนชอบเอาไปลุ้นใบต่อไปเนาะต้องเอาไปลุ้นใบต่อไปเพราะใบแรกผม ตอนแรกโผล่มาผมเกือบจะทิ้งแล้วแหละผมก็เลยลองเออลองเอาปลูกดูนี่แหละครับเสน่ห์บอนสีมันอยู่ตรงนี้ไงทุกท่าน <laughs> เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ ตรงที่เราได้ลุ้นใบต่อไปนะครับนี่มีความสุขนะครับเนาะ จิบกาแฟแลบอลเนี่ย <laughs> นี่ครับแปดสิบห้าบาทศิลาหุ้มทองแผลงกระถางที่สองนะครับ ต่อไปครับผม ศิลาหุ้มทองแผลงกระถางที่สาม ผมมีอยู่สามกระถางนะครับวันนี้ศิลาหุ้มทองนี่ <laughs> อันนี้ก็แปลก นี่สีทองมาแล้วอันนี้ใบล่าสุดเขานั้นเนี่ย นี่ใบล่าสุดใบแรกดูเขียวปีเลยแล้วดูใบนี้โอ้โหนะ <laughs> นะได้นะครับเนาะแปดสิบห้าบาทนะครับศิลาหุ้มทอง กระถางที่สามนะครับเนาะอันนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับทุกท่านกระถางสี่นิ้วนะครับ แปดสิบห้าบาทเอาไปเลย <laughs> ราคาเบาๆนะครับสีทองมาละ ดู นี่มีหลากหลายสีมาก ครับใบนี้เอาไปลุ้นสนุกสนุกลุ้นสวยๆลุ้นมันๆต้นก็พอประมาณนะครับเนาะ นี่ครับ เหมือนจะเหมือนทุกท่านจะชอบ ชอบบอนสีราคาประมาณนี้นะครับเนาะจากสังเกตที่ขายดูบอนสีราคาประมาณนี้ขายดีมากนะครับเนาะแทบจะไม่พอขายเออแล้วก็ผมก็จะบอกว่าเออเออมีคนถามว่าลงเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาลงคลิปเหรอนะครับก็ ลงนะครับเนาะลงคลิป อ่าหกโมงนะครับต่อไปนี้ก็จะลงหกโมงปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆนะครับท่านไหนว่างก็เข้ามาดูนะครับ ท่านไหนไม่ว่างก็ ก็ก็ดูวันถัดไปหรืออะไรไงก็ได้ครับบอนสีผมมัน ขายไม่ค่อยออกแล้วล่ะมันยังเหลือละ <laughs> ลองทักมานะครับบางต้นก็ยังอยู่นะครับ แต่บางต้นก็ยังไปนะครับเนาะนี่ครับแปดสิบห้าบาทครับศิลาหุ้มทองกระถางที่สามนะครับ มีอยู่สามกระถางนะครับสำหรับศิลาหุ้มทองนะครับ อ่ะต่อไปเป็น บอนเทพแล้วกันบอนเทพบอนแรต้นนี้นะครับเนาะ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าพรพุทธะนี่ดูครับไม้ด่างเหลืองแล้วดูด่างกระจายกระถางนี้มีสองต้นนะทุกท่านมีสองต้นในกระถางนะครับนี่ พรพุทธะ ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับพรพุทธะนะครับอันนี้มีสองต้นในกระถางเนาะ สองต้นในกระถางผมขอในราคาหนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยเท่าไหร่ดีหนึ่งร้อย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 อะไรวะเนี่ย <laughs> ขอในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับสำหรับพรพุทธะกระถางนี้มันมีสองมันมีสองต้นในกระถางนะครับดู นี่ครับเห็นไหมสองต้น สองต้นนะครับนี่ สองต้นในกระถาง อ่าสองต้นนะครับสองต้นเนาะ ขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสำหรับพรพุทธะเป็นไม้ด่างเหลืองนะทุกท่านนี่เขียวเหลืองนะครับดูสิ ด่างเหลืองกระจายกระจายเลยนะครับอันนี้หลอดใหม่มาสวยแล้วนะครับนี่ พรพุทธะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ กระถางที่หนึ่งนะครับอันนี้กระถางที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมพรพุทธะอีกกระถางหนึ่ง นี่ นี่ อ่าฮะกระถางนี้นะครับเนาะ พรพุทธะกระถางนี้มันมีต้นเดียวนะ โอ้หลอดใหม่มาแล้วนะครับแมนหัวมาแล้วนี่นี่นี่แมนหัวมาแล้วนะครับนี่ไง พรพุทธะกระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยบาทนะครับพรพุทธะ นี่ครับเป็นไม้มีชื่อไม้แรเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทสำหรับพรพุทธะเนาะวันนี้ก็ให้ในราคาเบาๆเลยนี่ครับด่างเหลืองกระจายเลยนะครับเนาะโอ้ยแดดยามเช้า <laughs> แดดยามเช้าส่องบอนมาสวยงามมากครับนี่ครับ ด่างเหลืองแบบกระจายกระจายแบบนี้เลยนะครับสำหรับพรพุทธะนะครับนี่ กระถางนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับพรพุทธะครับ ต่อไปครับผม บอนสีต้นนี้ นี่ โอ้ยด่างสวยเลยเมืองเกาะกูดแน่ เมืองเกาะเกร็ดเสร็จทุกลาย <laughs> มาแล้วนะครับเมืองเกาะเกร็ดนะครับเจนสองนะครับนี่เจนสองดูเจนสองขอบจะแดงนะครับทุกท่านแล้วใบนี้ก็เหลืองมาเลยนะครับเนาะ <laughs> เหลืองมาเลยด่างทุกใบครับ สำหรับเมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้ครับผม เมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้ขอในราคา แทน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  เท่าไหร่ดีวะ <laughs> ลีลานั่นแหละแปดสิบบาทครับผมเมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้แปดสิบเมืองเกาะเกร็ดผมเห็นในกลุ่มตอนนี้ราคาขึ้นนะขายกันร้อยห้าสิบนู่นแน่ อันนี้ขอแปดสิบบาทพอนะครับสำหรับเมืองเกาะเกร็ด กระถางนี้นะครับดูความสวยของเขา นี่ความด่าง ความด่างของเขาด่างทุกใบเลยสวยงามครับ แปดสิบบาทนะครับเมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้ อ่าต่อไปครับผม วันนั้นมีคนแบบแย่งชิงกันมากต้นนี้แน่ <laughs> เทพอักษราแยกหนอนะครับ มีคนแบบแย่งชิงกันมาก ทักถามผมมาโอ้มีอีกไหมเทพอักษรามีอีกไหมมีครับผมแต่มันยังไม่สวย <laughs> ไม่สวยเอาทิ้งอ่ะผมอ่ะส่วนผมไม่สวยเอาทิ้งอันนี้เทพอักษราแยกหน่อนะครับดูดีเทลความสวยของเขานะฮะดูดูความด่างอือหือแข้งก็มาแล้วนี่ไงกิ๊งี้มาแล้วเดยเดย <laughs> ยังกับไก่ชนอ่ะมีเดยไก่นะครับนี่เทพอักษราแยกหน่อกระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทนะครับทุกท่านเทพอักษราแยกหน่อแปดสิบบาทเนาะนี่ความด่างสวยของเขานี่สุดยอดเลยอันนี้แยกหน่อจริงๆเลยนะครับเนาะด่างสวยทุกใบดูครับต้นตำรับต้นกำเนิดอ่าเมืองเกาะเกร็ดเลยนะเนี่ยเพราะว่าเขาเอาเกสรของเทพอักษรานี่แหละนะครับเนาะไปผสมกับลูกไม้นะครับก็ออกมาเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับเมืองเกาะเกร็ดยีเสร็จทุกราย <laughs> อย่าเป็นยอยักษ์นะยอยักษ์ไม่สุภาพ <laughs> เป็นสอเสือพอเสร็จทุกรายนะครับเนาะสอเสือนี่ซอฟหน่อยสุภาพขึ้นมาหน่อยนี่ครับเทพอักษราแปดสิบบาทนะครับอ่ะวันนี้ถือว่าแกเป็นการขายบอนสีขายไปคุยไปนะครับ <laughs> มาครับผมนี่ครับผมอีกต้นหนึ่งนี่ครับพี่นางมาแล้วนะครับเนาะศิริพรอำไพพงศ์นะครับ <laughs> บอนสีที่แผงมาจากชายชนนะครับแดงจึ้งๆมาเลยแดงแปรดมาเลยนะครับโอ้หลอดใหม่แมนหัวกิ้งงี้มาแล้วนะครับนี่นี่แมนหัวมาแล้วเนาะพี่นางศิริพรอำไพพงศ์นะครับเนาะ <laughs> หนีแม่มาแพ้รักนะครับกระถางนี้ขอที่หกสิบบาทนะครับสำหรับพี่นางนะครับเนาะเดี๋ยวนี้เขาไม่ร้องเพลงแล้วนะเขาเขามาเป็นบอนสีแล้วนะพี่นางอ่ะ <laughs> เขาชื่อศิริพรผมก็ไปตั้งให้ศิริพรอำไพพงศ์ <laughs> นี่ครับพี่นางพี่นางศิริพรเอาไปหกสิบบาทนะครับทุกท่านดูความสวยความแดงของเขาอืมดูแสงแดดยามเช้าแสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายนี่ <laughs> ผมคิดเองนะ <laughs> ผมคิดเองเลยนะคำเนี้ยนี่ครับผมหกสิบบาทนะครับต่อไปต่อไปต่อไปเป็นนี่เทพเทวฤทธิ์เทพเทวฤทธิ์แหมเทพเทวฤทธิ์ดูป้ายสวยแล้วป้ายสวยด่างสวยด้วยอ่าเทพเทวฤทธิ์วันนี้มีมาสองกระถางนะครับสำหรับเทพเทวฤทธิ์นะครับนี่ป้ายสวยป้ายสวยแน่ ดู อ่ะเทพเทวฤทธิ์ให้ห้าสิบบาทนะครับกระถางละห้าสิบบาทนะครับนี่กระถางที่หนึ่งนะครับสำหรับเทพเทวฤทธิ์เนาะ กระถางที่หนึ่ง ห้าสิบบาทนะครับ นี่ใครสนใจต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้เลยนะครับผมขึ้นให้แล้วนะครับเนาะเทพเทวฤทธิ์ ห้าสิบบาทกระถางที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเทพเทวฤทธิ์ กระถางที่สองครับทุกท่าน นี่ ให้ในราคาเบาๆเลยนี่ ห้าสิบบาทนะครับนี่ เนี่ยไซส์แบบเนี้ยเอาไปเลี้ยงเนี่ยกำลังน่ารักนะครับกำลังน่ารักเลย อืมขายบอนสีไซส์แบบนี้ก็ดีนะแพ็คง่ายด้วย <laughs> ค่าแพ็คอะไรก็ไม่เยอะนะครับเนาะแล้วก็ส่งง่ายด้วยนะครับนี่ เทพเทวฤทธิ์กระถางที่สองห้าสิบบาทนะครับทุกท่าน เอาไปกันเยอะๆนะครับเอาไปอย่างละต้นละต้นก็น่าจะคุ้มอ่ะ <laughs> น่าจะคุ้มนะครับเนาะนี่ครับดูความสวยของเขา เทพเทวฤทธิ์ เอาไปห้าสิบบาทเลยทุกท่านนี่ นี่ครับขายแบบ ไม่แพงนะครับเนาะคัดหน้าสวยๆนะครับบอนหน้าสวยๆแข็งแรงแข็งแรงมาขายให้นะครับเนาะทุกท่าน อ่ะเทพเทวฤทธิ์มีสองกระถางนะ ต่อไปครับผม นี่ บอนสีมณีล้อมเพชรมณีล้อมใจนะครับดูความด่างของเขา นี่อันนี้ด่างแล้วนะเนี่ย นี่ครับอันนี้ก็สีทองเข้าแล้วนะครับ มณีล้อมเพชร ขายในราคาหกสิบบาทนะครับทุกท่านผมให้หกสิบนะครับมณีล้อมเพชรสวยๆเลย มณีล้อมเพชรมณีล้อมใจด่างมาแล้วนะเดี๋ยว ขอบังแดดบังแดดได้ไหม <laughs> อ๋อนี่ไงอ่าบังแดดให้นะครับนี่เห็นความด่างไหมอันนี้ด่างฮาร์ปเลยนะเนี่ย นี่ครับผมให้หกสิบบาทนะครับ มณีล้อมเพชรมณีล้อมใจ อ่ะสวยๆเลยนะครับหกสิบบาทเนาะ ต่อไปครับผม กระถางสุดท้ายของวันนี้ <laughs> ขายไม่เยอะอีกแล้วขายไม่เยอะอีกแล้วนะครับ นี่ครับผม มณีล้อมเพชรอีกต้นหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้ก็ขายไม่เยอะนะครับเนาะ นี่ มณีล้อมเพชรอีกต้นหนึ่งนี่ครับ โอ้อันนี้ด่างเขียว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมณีล้อมเพชรด่างเขียวครับทุกท่านดูใบนี้ด่างเขียว อ้ายแสงมันส่องเห็นไหมเห็นไหมใบเนี้ยด่างเขียวนะครับเนาะ มณีล้อมเพชรกระถางนี้โอ้ด่างเขียวแบบนี้นะครับ เออเขาน่าจะเปิดกันประมาณราคาแปดร้อยเก้าสิบนะครับแต่ถ้าท่านซื้อในเอ่อซื้อในห้านาทีนี้นะครับเนาะห้านาทีนี้เหลือประมาณห้าร้อยเก้าสิบแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าท่านซื้อในภายในสองนาทีนี้เอาไปเลยนะครับผมหกสิบบาท <laughs> เออ มันเป็นวิธีการขายใหม่เนาะ <laughs> หกสิบ บาทครับผม มณีล้อมเพชรด่างเขียวดูครับผม นี่ด่างเขียวใบนี้นะ เดี๋ยวไปลุ้นใบอื่นต่อนะครับ หกสิบ บาทครับทุกท่าน นี่ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นบอนสีที่เบิดชัยแบ่งปันให้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ขายไม่เยอะเนาะช่วงนี้รู้สึกว่า อ่ากระแสบอนสีก็ จะเข้าสู่ หนทางเส้นทางปกติแล้วนะครับ ทุกท่านเขาก็มาในราคาปกติแล้วนะครับ ราคาก็ประมาณนี้เนาะแต่บางต้นต้นใหม่ๆ ต้นแรกๆก็ยังราคาสูงอยู่ บางท่านบอกว่าก็ไม่ได้ค่อยได้ซื้อและไม่ค่อยได้เลี้ยงแล้วนะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่าเลี้ยงไปเถอะนะครับ <laughs> เรามีความสุขเนาะความสุขคนเราไม่เหมือนกัน บางท่านก็อาจจะมีความสุขในการทำบุญ ความสุขในการ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับความสุขของผมคือการเลี้ยงบอนสีนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอด ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ